มีอีสานโพล
ค่ะ
อีสานโพลสักนิดหนึ่ง อ่าเนื่องจากผู้ประกาศเนี่ยคุณหนุ่มกรรชัยเขาได้อันดับหนึ่ง อ่าต้องแสดงความยินดีแต่ผมก็ยังเกาะห้อยอยู่เป็นอันดับสองนะโหนไว้ด้วย
ยินดีด้วยค่ะ ผู้ประกาศข่าวพิธีกรชายแห่งปีค่ะ อันดับหนึ่งคุณกรรชัยกำเนิดพลอย สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ่า
อันดับที่สองพี่ยุทธค่ะ สรยุทธสุทัศนจินดา ยี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์
อันดับสามคุณภาคภูมิ
คุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์ค่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เอาเนี่ย คะแนนขนาดนี้ถือว่าบุญแล้ว อ่าคุณหนุ่มปีนี้ใครจะไปหยุดเขาอ่ะ ไม่มีใครรู้แล้วเขาจะไปถึงไหนต่อเนี่ยตอนนี้
อืม
ส่งกรรมไปทั่วเลย
อืม
นวง นี่ได้ขนาดนี้ถือเป็นบุญแล้ว อ่าส่วนอันดับหนึ่งของฝ่ายหญิงเนี่ย
ค่ะ
อ่าน้องไบรท์พิชรันจันพุทธยังอยู่ที่เดิม
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ขอบคุณแฟนคลับค่ะ
อ่าอันดับสองช่องเจ็ดคุณเปรมสุดาสันติวัฒนา
อันดับสามคุณจอมขวัญเหลาเพชรค่ะ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ่ะ อ่าก็เหมือนเดิมอันดับนะอ่าแต่ที่ผมจะบอกก็คือนักการเมือง อีสานโพลท่านผู้ชม อีสานโพล
ค่ะ
อันดับหนึ่ง นักการเมืองแห่งปี
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะ ยี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
อันดับสองคุณแพทองธารชินวัตร สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม อ่า
อันดับสามคุณเศรษฐาทวีสินค่ะ สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อ้าวนี่คือนักการเมืองอีสานโพลท่านผู้ชมอ้าว คุณทักษิณเห็นแล้วคิดยังไงอุ้ย อ้าวเดี๋ยวรอดูกัน
ค่ะ
ยี่สิบสามจุดเก้า แต่ก็ไม่ห่างมากนะ ใช่ไหม
กับ สิบแปดจุดแปด
สิบแปดจุดแปด
คุณพิธา ยี่สิบสามจุดเก้า คุณอุ๊งอิ๊ง สิบแปดจุดแปด ค่ะ
อาจจะถ้าคิดแบบ พยายามจะคิดแบบเข้าข้างเพื่อไทยหน่อยเอาสองคนที่รวมกันชนะไหม
เอาคุณเศรษฐา
แพทองธารกับคุณเศรษฐา
อ๋อชนะค่ะ ได้ สามสิบ ได้ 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 ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า กว่า สามสิบแหละ
สามสิบจุดหก
สามสิบ โดยประมาณ
อ้าว
ค่ะ
นี่ อันนี้คือนักการเมืองแห่งปีแต่ก็ดูทีละคนนี่ หรือยังไงอ้าวท่านผู้ชมเห็นยังไง ถัดมา อ่าท่านผู้ชม นักเคลื่อนไหวและผู้อุทิศตนเพื่อสังคมแห่งปี
อันดับที่หนึ่งคุณกันจอมพลังค่ะ สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
อันดับที่สองคุณบุ๋มปนัดดา สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อันดับสาม
คุณหนุ่มกรรชัย สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ่ะและในส่วนของสถานโทรทัศน์และช่อง YouTube แห่งปี อันดับหนึ่ง
ช่อง สาม เอช ดี ค่ะ สามสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์
ห่างเลย
อันดับสองช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะ สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์
อันดับสาม
ช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์
เอาสองกับสามรวมกันได้เท่าไหร่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด อ่าช่องสามอันดับหนึ่งได้เท่าไหร่
สามสิบหกจุดหก ค่ะ
อ้าวหนังสือพิมพ์ข่าวเว็บข่าวและเพจข่าวแห่งปีอันดับหนึ่ง
ไทยรัฐค่ะ ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์
อันดับสอง
เดลินิวส์ สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์
ขึ้นมาจากอันดับสาม
ค่ะ
ส่วนอันดับสาม
ข่าวสดค่ะ เข้ามาติดอันดับปีแรกนะคะสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์
สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ คนอาวงดนตรีคณะหมอลำคณะลิเกแห่งปี
ระเบียบวาทศิลป์ค่ะ สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
อันดับสอง ปฐมบันเทิงศิลป์ สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อันดับสาม สาวน้อยเพชรบ้านแพงและเสียงอีสาน ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โอ้เอ่อพระเอกแห่งปี
ณเดชน์ คูกิมิยะค่ะ สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์
อันดับสอง
เจมส์จิรายุ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อันดับสาม
โป๊ปธนวัฒน์ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์
สามคนที่ช่องสามหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รางวัลนางเอกแห่งปี
อันดับหนึ่งน้องยาย่าอุรัสยาค่ะ สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์
อันดับสอง
เบลล่ารานี สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์
อันดับสาม
น้องใหม่ดาวิกา แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
นักร้องแห่งปีที่หนึ่งไม่มีใครโค่นเขาได้เลยนะ
คุณมนแคนแก่นคูน
นักร้องชายแห่งปี
สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อันดับสอง
ก้องห้วยไร่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อันดับสาม ไหมไทยหัวใจศิลป์ หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
นักร้องผู้หญิงล่ะ
นักร้องผู้หญิงแห่งปี คุณต่ายอรไทยค่ะ ยี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อันดับสอง
ลำไยไหทองคำ สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อันดับสาม
คุณแอนอรดี หกจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์
รางวัลบุคคลที่ชาวอีสานภาคภูมิใจแห่งปีเป็นรางวัลใหม่เลย
นี่
อันดับหนึ่ง
ลิซ่าลลิสาค่ะ เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์
อันดับสอง
คุณต่ายอรไทย เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์
อันดับสาม
บัวขาวบัญชาเมฆ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ้าวอีสานโพลอีสานโพล ติดตามกันมาทุกปี
ค่ะ
อ่าต้องขอบคุณพี่น้องชาวอีสาน อ่าในส่วนของผมน้องไบรท์และชาวช่องสามทั้งหลาย
ค่ะ
และเราก็ว่ากันต่อถึงไหนแล้ว เอ่อ พ่อใหญ่อยู่ไหน ฮะ เอ่อ เขา จัดอยู่ในกลุ่มไหนอ่ะ นักการเมืองแห่งปีก็ไม่ใช่
อืม
ใช่ไหมอ่ะถ้านับสามเดือนสุดท้ายมีโอกาสนะ เอ่อ นักเคลื่อนไหว ผู้อุทิศตนเพื่อสังคมก็ไม่เชิง ฮะ พระเอกแห่งปีก็ยังไม่ได้เล่นหนังนะ นักร้องชายแห่งปี มีใครเสนอชื่อไหม คนไม่สำคัญนะ เอ่อยังไง <coughs> อ้าว